คณะอนุกรรมาธิการศึกษาการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารและตำรวจ ในคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภาจัดเสวนาเรื่อง การผลักดันกฎหมายหรือระเบียบเพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหาร เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ 2557 ณ ห้องเจ้าพระยาบอลลูมชั้น 2 โรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค กรุงเทพ นางธัญรัตน์ อัจฉริยะฉาย ประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภา กล่าวรายงานถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดเสวนา ต่อมานายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภา เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดการเสวนา และจากนั้นนายวรวิทย์วงษ์สุวรรณ ประธานคณะอนุกรรมาธิการศึกษาการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารและตำรวจ กล่าวนำถึงความสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหาร ในส่วนของการเสวนามีการอภิปรายในหัวข้อ การใช้พื้นที่ในความรับผิดชอบของทหารไปจัดกิจกรรมด้านการท่องเที่ยว และแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล มีผลอย่างไรในด้านกฎระเบียบข้อบังคับของกรมธนารักษ์และกรมป่าไม้ หากมีผลกระทบจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไร และอภิปรายในหัวข้อ แนวทางการกำหนดระเบียบการส่งคืนรายได้ที่เกิดจากการประกอบกิจกรรมการท่องเที่ยวในเขตทหารเชิงธุรกิจให้กับกระทรวงการคลัง โดยมีวิทยากรจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ร่วมการเสวนาอาทิ ดร.เสกสรร นาควงศ์ รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พลตรีรักศักดิ์ โรจน์พิมพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกิจการพลเรือน สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม นายทวีชัย ลิยี่เก ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกรรมสิทธิ์ที่ราชพัสดุ กรมธนารักษ์ นายจักรพงษ์แสงสุรินทร์ นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการกรมป่าไม้ นางสาวเยาวนุช วิยาพร ผู้อำนวยการสำนักกฎหมายกรมบัญชีกลาง นายธนวัฒน์ทองเพิ่ม เลขาธิการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศเป็นต้น คณะกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภาจึงได้กำหนดจัดการเสวนาเรื่อง การผลักดันกฎหมายหรือระเบียบเพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารขึ้น ในอันที่จะเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้การดำเนินการกิจกรรมแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารของทุกหน่วยทหารเกิดความมีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไป เชิญติดตามชมการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการจัดสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับการจัดการเสวนาครั้งนี้นะครับ เพื่อผลักดันกฎระเบียบและข้อกฎหมายต่างๆ ในเรื่องของพื้นที่ในแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารนะครับ เพื่อให้ความกระจ่างชัดขึ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราคิดกันมานาน และเป็นการเสวนาเป็นครั้งที่สองครั้งแรกนั้นเราโจหัวไว้ตั้งแต่ปี 2553 มาครั้งนี้ในปี 2557 ถือเป็นวาระสุดท้ายของอนุกรรมาธิการของเรา ก็อยากที่จะให้ ผู้ที่ทำงานในหน้าที่ในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารได้มีความเข้าใจในเรื่องของระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินของผู้ที่มาท่องเที่ยวในเขตทหารว่าจะต้องทำอย่างไร แม้กระทั่งพื้นที่ที่ใช้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ ในพื้นที่ส่วนไหนบ้างที่จะขอใช้ให้ทำถูกต้องตามกฎหมายเสีย ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับในวันนี้ แต่ความจริงแล้วมันก็ต้องมีการต่อยอดต่อไป นี่คือยังไม่จบภารกิจ ซึ่งสิ้นสุดของอนุกรรมาธิการของเรา แต่ณวันนี้อนุกรรมาธิการของเราต้องจบลงด้วยวาระนะครับ ในจำนวน 6 ปี แต่เราคาดว่าอนุนี้ก็คงจะได้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อสานต่อภารกิจของเราก็คือต้องการที่จะก้าวเข้าไปถึงขั้นที่จะต้องเขียนมีผลักดันให้มีพรบ พระราชบัญญัติเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหาร ถ้ามีพรบขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเรื่องงบประมาณมันก็จะมาโดยตามตรงตามพรบนี้ แต่โอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ต้องศึกษาแล้วก็ต้องหา เส้นทางที่จะนำไปสู่พรบนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นเวลา 6 ปีไม่พอ ยังดำเนินการไม่พอเพียงแต่มาในเรื่องของกฎระเบียบที่เป็นข้อตกลงระหว่าง กระทรวงกลาโหมกับกระทรวงการคลังนะครับ ก็นี่เป็นบทหนึ่งในการเสวนาครั้งนี้ครับ ท่านสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่นี้ความจริงสมาชิกวุฒิสภาสรรหายังอยู่อีก 3 ปี แต่สมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งจะมาใหม่ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็อยากที่จะให้คงสภาพของอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารและตำรวจที่ผมได้ดำเนินการและก็วางไว้เมื่อ 6 ปีที่ผ่านมาภารกิจยังไม่เสร็จ ก็อยากจะฝากให้ดำเนินการต่อนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากสมาชิกวุฒิสภาสรรหา ซึ่งรับรู้เรื่องนี้ดี สมาชิกวุฒิสภาจะมาจากการเลือกตั้งก็อาจจะยังไม่ได้คุ้นเคย เพราะนั้นก็ฝากท่านสมาชิกวุฒิสภาสรรหาที่อยู่ในกรรมาธิการการท่องเที่ยววุฒิสภาไว้ด้วยนะครับ ว่าอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารตำรวจนั้น ภารกิจยังต้องดำเนินการต่อไปครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ